ช่วงเลือกคุณค่าเลือกคุณภาพเลือกตราข้าวทอง สวัสดีค่ะ ช่วงเลือกคุณค่าเลือกคุณภาพเลือกตราข้าวทอง เรามีเมนูอร่อยๆมีคุณค่าคัดสรรจากธัญพืชมาฝากค่ะ วันนี้เราจะมาทำพีนัทแครอทเค้กค่ะ ขั้นตอนแรก ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ ตามด้วยผงฟู เกลือป่น วานิลาชนิดผง และอบเชยผง ร่อนเข้าด้วยกัน เตรียมเอาไว้ ขั้นตอนต่อไป ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในอ่างตี ตามด้วยมาการีน และน้ำตาล ตีด้วยหัวตีรูปใบไม้ ใช้ความเร็วปานกลาง นานประมาณ หก นาที เติมไข่ไก่ทีละฟอง ลดความเร็วต่ำ ใส่แป้งที่ร่อนไว้ และนมข้นจืด ตีจนส่วนผสมเข้ากันดี ใส่แครอทลงในส่วนผสมของเค้ก ใช้พายยางคนให้เข้ากัน เทใส่ลงในพิมพ์ นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ สามร้อย องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุก ใส่ถั่วลิสงดิบเลาะเปลือกตราข้าวทองที่อบสุกแล้วลงในโถปั่น เติมน้ำมันพืช ปั่นจนส่วนผสมละเอียดเนียนเข้ากันดี ผสมถั่วลิสงบดละเอียดกับบัตเตอร์ครีมให้เข้ากัน เตรียมเอาไว้ จากนั้นสไลด์เค้กออกเป็นสองชั้น สอดไส้ด้วยบัตเตอร์ครีมเนยถั่ว และเคลือบทับด้วยบัตเตอร์ครีมเนยถั่วให้ทั่ว ตกแต่งด้วยถั่วลิสงดิบเลาะเปลือกตราข้าวทองอบสับหยาบ บัตเตอร์ครีมเนยถั่ว และสตรอเบอรี่ เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะทำเมนูอร่อยๆและมีคุณค่าแบบนี้ ก็ต้องรู้จักเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณค่า และที่สำคัญต้องเลือกที่มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัยและได้มาตรฐานอย่างผลิตภัณฑ์ตราข้าวทอง อย่าลืมไปหามาติดครัวกันไว้นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะคัดสรรเมนูอะไรมาฝาก มาติดตามชมกันให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ